นิทานเรื่องขุนทากับน้ำพุวารีศักดิ์สิทธิ์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ มีชายชื่อว่าขุนทา เขาเป็นคนร่างใหญ่ มีจิตใจที่ทะเยอทะยาน อยากได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ โดยไม่สนวิธีการ วันหนึ่ง ขุนทาได้ยินเรื่องราวของวารีศักดิ์สิทธิ์ น้ำพุศักดิ์สิทธิ์ที่กล่าวกันว่า ผู้ใดได้ครอบครองน้ำจากน้ำพุที่มีความโชคดี มีโชคลาภและอำนาจยิ่งใหญ่เหนือผู้คน ขุนทาจึงตั้งใจว่าจะไปหาน้ำพุนี้เพื่อเปลี่ยนชีวิตของตน หลังจากการเตรียมเสบียงและของจำเป็น ขุนทาก็ออกเดินทาง ผ่านป่าเขาลำเนาไพร ตลอดทางเขาได้พบผู้คนที่ขอความช่วยเหลือ ทั้งคนแก่ที่กำลังหลงทาง เด็กน้อยที่ทำของมีค่าสูญหาย แต่ขุนทาไม่สนใจสิ่งใดเลย นอกจากเป้าหมายของตนเอง เขาผ่านไปโดยไม่หยุดช่วยใคร หลังจากเดินทางหลายวัน ขุนทาก็มาถึงน้ำพุวารีศักดิ์สิทธิ์ เขามองไปยังน้ำพุที่ใสสะอาด เป็นประกายตะการตา แต่ก่อนที่เขาจะตักน้ำขึ้นมาดื่ม ก็ปรากฏชายชราผู้หนึ่งเดินขึ้นมา ชายชราเอ่ยว่า เจ้าหนุ่ม เจ้ารู้หรือไม่ว่า น้ำพุนี้ไม่ได้ให้พลังงานแก่คน น้ำนี้จะมอบโชคลาภแก่ผู้มีใจบริสุทธิ์เท่านั้น หากเจ้ามีใจที่แฝงไปด้วยความโลภ น้ำนี้จะนำมาซึ่งหายนะแทน ขุนทาหัวเราะในใจ คิดว่าชายชราคงแค่ต้องการขัดขวางเขา เขาจึงตักน้ำพุขึ้นมาดื่มทันที แต่ทันใดนั้น ทุกอย่างรอบตัวเขาก็เปลี่ยนไป น้ำที่เขาดื่มกลายเป็นพิษร้อนแรงในลำคอ และร่างกายเขาเริ่มปวดแสบปวดร้อน ท่ามกลางความเจ็บปวด เขาตระหนักว่าคำพูดของชายชรานั้นเป็นความจริง แต่ก็สายเกินไปแล้ว ขุนทา ล้มลงด้วยความทรมาน เขานึกถึงย้อนถึงเส้นทางที่เขาเดินผ่านมา การละเลยผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือ ความโลภของเขาที่บังตาเขา และความเห็นแก่ตัวที่นำเขามาถึงจุดนี้ได้ เขานึกเสียใจ และร้องขอความช่วยเหลือ ขอความเมตตา แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงเขาเลย ในวันรุ่งขึ้น ผู้คนที่ผ่านมาพบเพียงร่างของขุนทานอนหมดสติอยู่ริมทาง พวกเขาช่วยพาเขากลับหมู่บ้าน แต่ชีวิตของขุนทาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เขาไม่สามารถลุกเดินได้เช่นเคย ความโลภและการกระทำที่เห็นแก่ตัวทำให้เขาสูญเสียทุกอย่าง จากวันนั้นเป็นต้นมา ขุนทาได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของตน เขาให้เวลาทำสิ่งดีๆ ช่วยเหลือผู้คนที่ขัดสน และเรียนรู้ว่าความโลภไม่ได้นำความสุขที่แท้จริงมาให้ แต่การให้และการมีจิตใจที่ดีงามต่างหาก คือสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิต นิทานเรื่องนี้ มีคติเตือนใจ ความโลภและการเห็นแก่ตัวไม่เคยนำพาความสุขที่ยั่งยืนมาให้ การช่วยเหลือคนอื่น ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความบริสุทธิ์ใจ และการกระทำดีนั้นจะนำพาความสุข ที่แท้จริงมาในชีวิต